Jeg så efter
สวัสดีจ้า
kunne
เจอกัน อีกแล้ว
begynde på noget,
มื้อนี้ก็มากับพ่อเอก
optog al min tankeaktivitet, fordi
พ่อเอกพามา
så besluttede jeg mig for at udsende den.
เพิ่นบ่พามา ก็ไปไสบ่ ได้เพราะ
Øh, det var slet ikke meningen, jeg skulle udsendes.
ว่าของขับรถบ่เป็น
Og øh, stå frem og fortælle om noget depression.
มื้อ นี้ว่าเบิ่งอากาศ
Og så kom jeg jo selvfølgelig, eller ikke.
แล้วน้ำมันลด จะได้ก็ได้อยากมาย่างเลาะแถวริมทะเล พอได้บักหอยนางรมเมียกินซั้นหวา ได้มาได้มาแล้วก็มาเนี่ยละหาเลาะเบิ่งนำโขดหินล่ะพี่น้อง หอยแถวบ้านข้อยมันบ่หลาย
หน่วยเดียว
แต่ว่าก็พอได้กิน ส่วนมากมีแต่หอยแมลงภู่หลายหากบ่เอา กินเบื่อละ หอยกินหอยนางรมก่อนช่วงนี้มัน ช่วงนี้มันหนาวมีกินได้ หอยบ่สกปรกหอยสะอาด เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ ก็เลยอยากมาหาเบิ่งซั้นเดะ สิได้เพียจุแจ่วจักเล็กจักน้อยว่าซั้น ก็น้ำแข็งก็พอเป็นน้ำแข็ง หอยก็บ่หลายดอก ก็นี่หาค่อยหาแกะเอานำโขดหินจั่งซี้ เนี่ยสองหน่วยพ้ออยู่นี่มันหักแกะบ่ได้เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือไขควง ข้อยต้องใช้เอาก้อนหินตอกเอา คันบ่ตอกมันก็บ่หลุดออกหินให้ออกจากก้อนหินให้ข้อย ซั่วสิได้กินแต่ละหน่วยก็ดี มันบ่ได้หาเก็บเอาคือจั่งอั่นทางเพิ่นโลด ทางเพิ่นน่ะหาเก็บเอาในน้ำ อันนี้มันลงบ่ได้ในน้ำ มันเป็นน้ำแข็งล่ะพี่น้อง หาย่างเอานำก้อนหินพอได้กินอยู่ รอให้น้ำลดลดลงหลายกว่านี้ก่อน มันสิมาใหม่ อันนี้ล่ะบักหอยที่ข้อยได้มื้อนี้ก็ดี ไขควงกับหินก้อนหนึ่งแหละพอได้ตอกเอา พ้อหน่วยใดก็เอาไขควงตอก เอาหินตอกลง เนี่ยนี่หน่วยหนึ่ง มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิเกาะนำก้อนหินแน่นแน่นจั่งซี้ล่ะ มันแกะบ่ระวังแหน่ก็มีด บ่แม่นมีดว่าซั้น มือบาด มือขาดใส่กับก้อนหินก็ดีนะ ค่อยเคาะเอา พ้อหน่วยใดก็ดี ซั้นมีก้อนหินมานำมาเคาะเอามันจึ่งได้
ลงทะเลหาบักหอยพี่น้อง อากาศหนาวหิมะเริ่มสิตกจังมาจังหน่อยล่ะ พอแล้วกลับบ้านแล้ว ทะเลบักหอยบ่ได้หลายดอก ได้เครื่องกระคุ หิมะกำลังลงปล่อยๆลงบ่ทันได้หนาเป็นน้ำแข็งพี่น้อง ปลาน้ำดง ไปเบิ่งบักหอยนี่เด้ คู่บักหอยก็ดีได้เครื่องคู่พอดี ได้จุแก้วอยู่พี่น้อง ตั้งออกกำลังกาย ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ โอ้หนักอยู่ตอนนี้ อากาศมันดีซะได้ฝนบ่ตกลมบ่แห้ง เลยออกมาย่างเล่นนำริมทะเลหาบักหอยไปนำซั่นเด้ หน้าน้ำน้ำมันได้ลดลงคักอยู่ น้ำเป็นน้ำแข็ง ย่างยาก ไปหาแกะเอาแต่นำก้อนหิน จบคลิปด้วยสะพานงามๆไปเจอกันใหม่เด้อจ้า ไปก่อนหิมะกำลังเริ่มลง พุ่นแสงพระอาทิตย์ อยู่ไกลๆพุ่นใต้ก้อนเมฆพุ่น